ดูอะไรอ่ะ หืม
ขอเลือกดูบอลก่อน
ดูอะไร ลูกบอลก็ซื้อแล้ว สีไหนสวย หืม สีไหนสวย
มันนี่เขียนว่า เดี๋ยวหนูบอกชื่อทีมหน่อย
อ่ะทีมไหนอะ
อาร์เซนอลแมนยูลิเวอร์พูล แล้วก็เชลซี
เหรอ หืม มีแต่ของผู้ใหญ่
อยากได้ถุงมือ
<coughs> ถุงมือหนูมีแล้ว อันนี้ทีมอะไร
ทีมลิเวอร์พูล